ลูกค้ามาจากไหนครับผม
มาจากสวนเสือครับ
สวนเสือ นี่ ลูกค้าวิ่งกี่โลแล้วครับ
80,000 กว่าโล 89,000
80,000 โลแล้ว นะครับจะรถซิ่งหรือรถบ้านนะครับผมก็ทำความสะอาดให้เหมือนเดิมนะครับนี่ช่างออฟ อันนี้ทำอะไรครับช่างออฟ
อุดอียาครับ
มาอุด EGR ใช่ไหม
ใช่
คันนี้รีโว่อุดกี่จุดช่างออฟ
สี่จุดครับ
พาดูนิดนึงได้ไหม
ได้ได้ได้
นี่นะครับหน้าห้องเครื่อง
ใช่เปิดมาก็จะมีตรงนี้เลย
ฝั่งนี้
ใช่นี่สองอันนี้ชิ้นแรกนี่ชิ้นที่สองข้างล่างแล้วก็ตรงนี้ ตรงไหนเอ่ย
ด้านในเลย
ใช่ใช่นี่นี่นี่อยู่ นี่
อ๋อตรงนี้
แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น
นี่ ฝั่งนี้อีกหนึ่งจุด
ใช่ครับผม
อันนี้ลูกค้าเจ้าของรถเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ลูกค้ามาจากไหนครับผม
มาจากสวนเสือครับ
สวนเสือ นี่ ลูกค้าวิ่งกี่โลแล้วครับ
80,000 กว่าโล 89,000
80,000 โลแล้วยังไม่เคยล้างใช่ไหมครับ
ยังไม่เคย
โอ้แต่อันนี้มาอุดไว้ก่อนเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ สำหรับรีโว่นะครับผมก็อุดได้เช่นกันนะครับ ไม่มีไฟโชว์ใช่ไหมช่างออฟตัวนี้ไฟไม่โชว์นะ
ครับ ไม่โชว์ไม่โชว์ถ้าไม่ใช่ปี2020ถ้าต่ำกว่าลงมาอุดได้ครับ
แต่ดู อ๋อ แต่ดูหน้ารถนี่ดูหน้าไมล์นิดนึง ว่าไฟไม่โชว์นะครับ นี่นะ ไม่มีไฟรูปเครื่องโชว์ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยกับ T.O.D บาร์ของแต่งวัยรุ่นนะครับ